เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ ก็มาตามแนวทางนะคะนำปู่สามแปดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ให้เจ็ดกับแปดนะคะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้นะคะเราก็มาตามต่อนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะคะ ไปพิจารณาเนาะค่ะ เพราะว่าเกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะหม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิ หามาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่า ปู่สิให้แนวทางงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้านี้นะคะสิได้ตัวใด เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
เป็นแต่เสียดายเนาะครับปู่มันไปเขาออมสินไหมครับผม
โอ้ยมาจะสัตว์จะสัตว์ โอ้ เอา
เขาออมสินล่างตรงๆเลยครับ
แม่ แล้วอันลักทิพย์มันหาตัวมันบดพิจเกียร์
ครับ
อีกล่างบ้าน
ครับ
หนึ่งหอดหาคือเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้า ลักทิพย์ล่าง
ครับ
ลักทิพย์ล่าง
งวดเมื่อกี้ก็ เขาแต่แปดเนาะครับ
นี่แหละตัวนี้เก้าบันมาหกคือบัน
ครับ
ลักร้อยหก ย่อมาหกอีกแล้ว
ครับ
หกสองศูนย์
อืม
หกสองศูนย์วันนี้
งวดนี้หกสองศูนย์บ่ครับปู่
แม่นอ่ะ หกสองศูนย์ เรียกละเรียกล่างหาศูนย์กับหาหนึ่ง
อันนี้ก็ เป็นชุดไอชุดใหญ่ได้บ่ครับ
เออนั่นแหละเรียกเรียกล่างนี่ หาศูนย์กับหาหนึ่ง
เลขล่างหาศูนย์กับหาหนึ่งชุด เจ็ดโตมาสามนะมีตัวใดเนี่ยครับปู่
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามหก
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามหกเดี๋ยวผมขอเบอร์นะครับผม นะครับผม นี่ครับพี่น้อง มีงวดที่ผ่านมาเนาะครับ ปู่ที่มันหลุดเนาะ ครับผม
ไปเอาว่าเก้าหลักร้อยเก้าแม่มัน
ครับผม
กับสองหนึ่ง
ครับ
กูไม่ใช่สองกับแปดกับเก้า
อ๋อบอกเป็นหยังนะครับผมมีเขามีหลุดนะครับ
โอ้สนุก
งวดนี้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามหก
ปูเอา
นะครับ
หกหลักร้อยได้หมดเนี่ยหก
ครับผม
หกหกสองศูนย์
อ๋อวันนี้ผู้เอาเป็นหกหลักร้อยเนาะครับผม
เออ หกหลักร้อยว่าหันเก้า
หกสองศูนย์
ว่าหันเก้าบันหก
ครับ
หกสองศูนย์หมด
มีโอกาสมาศูนย์สามบ่ครับผู้
ได้อยู่แล้วนี่แหละ
ครับผม
เลขเลขติดให้ให้ชื่อติดได้ศูนย์หนึ่งสองเลขบน
ครับผมศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองให้ติดศูนย์ให้
อันนี้คือติดบนเนาะครับปู่
เออว่าหันว่าหันศูนย์หนึ่งสองปูกับเอาสองมันบ่ถึงมันมาหนึ่งคือเก่า
ศูนย์หนึ่งสอง อืมครับผม
เห็นบ่ศูนย์หนึ่งสองปูวาง
ครับ
เอาไปสองเอาสองหนึ่งมาแล้วมันมันก็มาหนึ่งคือเก่า
ครับ โอ้เป็นแต่เสียดายเนาะครับปู่
นั่นเลยนี่ศูนย์หนึ่งสองหัวนี่ก็มาตัวเก่า
ผม ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองคือเก่านี่บนนี่
ครับ
บันมามันจะถือเรื่องบันมาหามามีศูนย์หนึ่งสองแล้ว
ครับ
บ่หันบ่มีศูนย์หนึ่งสองบ่มีหนึ่ง
งวดนี้ศูนย์หนึ่งสองนะครับปู
<laughs> มาคือเก่าอืม
มาคือเก่านะครับผม
บันจังมีแฮะ
ครับ
เอาหกหลักร้อยบ่หันเก้า
ครับ
กูว่าเก้าหลักร้อยมันมันคือเก้า
ครับเมื่อกี้นี้นะครับ ปูให้เก้าแปดสองนะครับเก้าเป็นหลักร้อย นะครับ
<laughs> บันหกได้บันเนี่ย
ครับอันนี้หกนะครับพี่น้องหลักร้อย
หกหลักร้อยเนี่ย
นะครับ
หกหลักร้อย
ครับเอาเดี๋ยวสิให้ปูเขียนให้เบิ้งนะครับ ว่าปูได้
หกหลักร้อยเลย
ตัวใดนะครับเนาะ นี่นะครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวให้ปูเขียนให้เบิ้งนะครับเนาะ
หนึ่ง หกเด้อ สองศูนย์ศูนย์แค่นั้น
หกสองศูนย์นะครับ ติดศูนย์มาครับปูงวดนี้
เลข เออนี่เด้อเลขเลขอันซุ่มมันติด ติดบนบ่เท่าเด้อ
ครับผม
มันเด้อ ไปเกี่ยวใส่ตัวใดก็ใส่รถ
ครับผม
มันได้ถือคุกงวดคุกงวด
ครับผมอ๋อศูนย์หนึ่งสองอันนี้เป็นเลขติดบน
นี่สามตัว อ่าติดบนคุกงวดบ้านกับศูนย์หนึ่งสองบันก็มาศูนย์หนึ่งสองคือเก่า
นะครับผม ครับผม
ที่ว่าล้างเรื่องบัน
ครับ
ล้าง
ครับ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็หาหนึ่ง
ครับ ครับผม
บาทนี้ลักทิพย์มันบาทนี้
ครับผม
หนึ่ง บ่ผิดจะเสียหรอกลักทิพย์มันมันยังหลายตัวหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ห้าลักทิพย์ล้างเดี๋ยวนี้ได้
ครับผม
ไม่ใช่ไหนแล้ว
ครับ นี่นะครับพี่น้อง ครับปูเขียนให้แล้ว
ลักลอยทุ่งหกคนเนี่ย
หลักร้อยหก
ลักลอยหกคน
ตัวเดียวนะปูเนาะอันนี้เป็นชุดบนที่ปูเขียนให้นะครับผมพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่
นะครับอันนี้เป็นชุดล่าง ส่วนศูนย์หนึ่งสองนี่ปูเป็นเลขติดนะครับ
ติดติด ติดบน
เป็นเลขติดบนนะครับเลขติดบนนะครับนะครับผมติดบน
ติดบนนะอันศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ซื้อนี่ตีลัง
ติดบนนะครับผม ครับ
ตีลังเอามาใส่ศูนย์หนึ่ง
อัน อันนี้
ศูนย์กับหนึ่งตีลังเอามาใส่ชุ่มหาตัวนี่
ศูนย์กับหนึ่งนะครับผม ติดรางนะครับผม
เอามาใส่หาตัวนี่ ลักทิพย์ชุ่มเนี่ยหาตัวนี่
ครับผม เอามาจับคู่ตัวนี้ได้พี่น้องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ลัก
นะครับ
ศูนย์กับหนึ่งมาตัวนึงแล้วว่าห่างกับเจ็ดกับแปด
มักคู่ใดจับ ครับผม ครับ
บ้านนี้ก็นี่นะลักทิพย์มัน
ครับ
ตัวเก่านะลักทิพย์ปุ้ยยังบ่เฮ็ดให้ นี่หนึ่งหอดหาคือเก่า
ครับผม
ว่าห่างกับเจ็ดกับแปด
แม่นครับผมงวดเมื่อกี้นะครับ
นี่
ปูให้เจ็ดกับแปดนะครับเป็น
นั่นแหละมาลาง
หลัก
อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนี่ลักทิพย์มันหอดหาคือเก่า
ครับผม ครับผม
ธรรมดาก็หาตัวเทียหาแปดเท่านั้น
ครับผม
โอ้นั่น
นะครับพี่น้องแต่ว่าตัวที่ปูมักปูชอบนะครับปู เขียนให้นะครับเนาะหกสองศูนย์นะครับปู
อะไรนี่แหละ
นะครับผมตัวที่ปูมักปูชอบที่ปู เด่นออกมาให้ช่วงต้นงวดนะครับพี่น้อง
ลักร้อยคือหกเรื่องหมดนี่เด้อลักร้อยคือหก
ครับหลักลอยนี่หกอย่างเดียวนะครับห้าศูนย์
หกอย่างเดียวได้ลักร้อยหกอย่างเดียว
ห้าหนึ่งนี่นะครับผม เดี๋ยวนะครับปูสามแปดนะครับ งวดวันที่สองนะครับปู
ออกวันที่สองสิ
สองเดือน ครับผมมันตรงกับวันแรงงานครับ
โอ้
หก
หกสองศูนย์ โอ้ยถือเรียกว่าสิ
นี่ครับ หลักร้อยนะครับผม หกนะครับผมหลักร้อยนี่คือหก
หกแน่นอนเด้อหกหลักร้อย
หกแน่นอนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอลลาร์ลอกไข่เบิ้งไม้แล้วพี่น้องเนาะนะครับผมบนปูไห่มาหกสองศูนย์นะครับผม ราคาล่างหาศูนย์กับหาหนึ่งเท่านั้น
เออนี่ให้ที่ตัวนี้บนให้มีตัวนี้ว่าหันปูเอาสองมาหันแล้วมาตัวเก้าละบันก็ได้เนี่ยนี่ศูนย์หนึ่งสองปูเอาสองมาหัน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
อืมมันมันก็มาตัวเก้าเนี่ยศูนย์หนึ่งสองไปเที่ยวตัวใดก็ได้บ่ทันพิจารณาสิสามตัวนี่
ครับผม
งวดห้าหกเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ด
ครับ
ว่าหันศูนย์หนึ่งสองปูเอาสองมันประมาณหนึ่งคือเก่า
ครับ
มันก็ศูนย์หนึ่งสองอีก
เอานะครับพี่น้องเลขติดศูนย์หนึ่งสองนะครับผม
ตัวล่างนี่ก็ศูนย์กับหนึ่งงวดนี้
ครับ
นี่หลักสิบมันคือหนึ่งหอดหาเนี่ย
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งมาใส่ช่วงนี้เลยเนี่ยนี่
ค่ะเราก็มาสรุปกันเลยนะคะ เลขของปูนะคะ ติดบนนะคะ ปูกับว่าศูนย์หนึ่งสองนะคะนะคะ เลขหลักร้อยนะคะ มีหกนะคะ ตัวเดียว เลขล่างค่ะหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นะคะ หลักสิบมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้านะคะ ผู้ใดบ่มักตัวที่ปูจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับใส่กับตัวที่ ท่านผู้ชมชอบนะคะเอามาจับใส่กันได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งแล้วนะคะ แนวทางของปูนะคะ บนนะคะ ปูให้แค่ชุดเดียวนะคะหกสองศูนย์ล่างห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ